You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make my
สวัสดีครับ Today เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับ วันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็น สิบ สุดยอดดีลตลาดหน้าร้อน สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ มีใครบ้างในมุมของผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาคัดกันเลยว่าอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ยาวไปจนถึงอันดับที่ สิบ เนี่ย เป็นใคร แล้วทุกคนคิดเหมือนกับผมหรือไม่นะฮะ ยังไงพอฟังกันจบปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะจัดอันดับกันได้นะครับว่าอันดับหนึ่งผมให้คนนี้ สอง คนนี้ สาม สี่ ห้า เรียงยาวกันไปถึง สิบ นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สิบ สุดยอดดีลสำหรับตลาดรอบนี้เป็นใครกันบ้างนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับ เพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ หลังจากที่เราได้เห็นแล้วนะครับว่าดาวดังย้ายเข้าย้ายออกทีมยักษ์ใหญ่เสริมทัพได้อย่างน่าสนใจนะฮะตลอดทั้งหน้าร้อนถือว่าน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ปิดตลาดลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับและสำหรับ สิบ สุดยอดดีลในใจผมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะไปว่ากัน อันดับที่หนึ่ง ที่สุดของที่สุดผมขอเลือกจูดเบลลิงแฮมที่ย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดค่าตัวหลักร้อยล้านครับ นี่คือสุดยอดดีลในระดับ masterpiece ที่เรอัลมาดริดเนี่ยไปฉกเพชรเม็ดงามของวงการลูกหนังเมืองผู้ดีมาได้สำเร็จครับ มันเป็นการเดินหมากที่ยอดเยี่ยม มันเป็นการที่จะต้องการยกระดับการเล่นในแผงกองกลางของทีมไปแบบระยะยาว หลังจากที่มีคามาวิงกา ชัวมานี บาลเบเด และยังมีโครสกับทางลูก้าโมดริช เรอัลมาดริดยังคงต้องการความแข็งแกร่งความยอดเยี่ยมของจูดเบลลิงแฮมไปครอบครองครับ แม้ว่าจะต้องจ่ายในจำนวนเงินที่มหาศาลนะครับกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ยังอายุยังน้อย แต่เรอัลมาดริดเชื่อว่านี่แหละ สุดยอดดาวรุ่งเท่าที่โลกเคยมี ร้อยความสามารถเป็นอย่างมาก แล้วมันชัดเจนเพียงแค่ต้นซีซั่นจูดเบลลิงแฮมก็ระเบิดฟอร์มเก่งมากนะครับ สี่เกมแรกเขาซัดไปถึง ห้า ลูกนะฮะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว และแต่ละประตูนั้นโอ้โห เป็นประตูชัย นะครับมีถึง สาม เกมนะครับจาก สี่ เกมแรกของเรอัลมาดริดที่ จูดเบลลิงแฮม เป็นอัศวินขี่ม้าขาวโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ เขาก็ทำประตูทั้งลูกภาคบนพื้นลูกเข้าฮอสและลูกโถมตัวเข้าหม่ง นะครับถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามเหลือเกินสำหรับเรอัลมาดริดแล้วคงจะเป็นแบบนี้ไปยาวๆนะฮะ อันดับที่สองผมขอเลือกเจมส์แมดิสัน ตอนที่เจมส์แมดิสันนะครับมีข่าวว่าจะย้ายทีมจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็มองไปหลายๆทีมว่าเฮ้ยมันจะมีสโมสรไหนบ้างวะที่ต้องการกองกลางประเภท playmaker หรือว่าตัวรุก ซึ่งแน่นอนครับก็มีสเปอร์นะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้กระทั่งเชลซี นะครับต่างต้องการ กองกลางลักษณะแบบนั้น เจมส์แมดิสันทุกคนคงทราบดีว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีอยู่แล้วนะครับคลาสบอลดีกลืนบอลยอดเยี่ยม เล่นบอลฉลาด อ่านทางเก่งมากแล้วก็จ่ายบอลค่อนข้างเข้าเป้าและแม่นยำสุดท้ายเป็นสเปอร์นะครับที่ไปซื้อมาจากทางเลสเตอร์ค่าตัวราวๆสี่สิบล้าน ซึ่งในวันนี้ผ่านมาไม่กี่เกม มันคุ้มค่าต่อการลงทุนแล้วนะครับเพราะมันทำให้สเปอร์ flow มากไหลลื่นมากและมีประสิทธิภาพมากในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูเส้นบอลของเขาเข้ากับทุกคนได้เป็นอย่างดีแล้วมันทำให้ซนเฮิงมินมันทำให้นักเตะหลายๆคนนะครับสร้างโอกาสได้รวมถึงการจบสกอร์ลองคิดดูครับถ้าเกมในวันนั้นที่พวกเขาโดน เบอร์ลี่ทำประตูนำไปก่อนถ้าเป็นยุคสมัยก่อนสเปอร์ไม่มีทางที่จะกลับมายิงได้แบบเป็นกอบเป็นกำแบบนี้ แล้วชนะไปถึงห้าเม็ดนะครับ นี่แหละคืออันดับที่สองของผมผมมองว่าสเปอร์เกาถูกที่คันและได้คนที่ดีมากๆลำดับที่สามครับ ผมขอเลือกดีแคนไรซ์ ดีแคนไรซ์กองกลางมากด้วยพรสวรรค์ของวงการลูกหนังเมืองผู้ดีนะครับก็อย่างที่คนทราบดีนะครับว่าเขาเนี่ยอยู่ในเรดาร์ของยักษ์ใหญ่หลายๆทีมสุดท้ายกลายเป็นอาร์เซนอลนะครับที่ไปคว้าตัวมายอมจ่ายหลักๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อแลกกับ นักเตะคนนี้ นี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลต้องการครับคือการเสริมความแข็งแกร่งในเกมแดนกลางครับไม่สามารถที่จะใช้เพียงแค่โอเดกาดแล้วก็โทมัสปาเต้ได้แล้วเดแคลนไรซ์เข้ามาเสร็จปุ๊บใช้งานได้ทันทีนะครับเปรียบเสมือนคุณกำลังจะทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วคุณก็เทน้ำร้อนใส่รอเพียงแค่สามนาทีคุณทานได้เลยประมาณนี้ครับเดแคลนไรซ์ใช้เวลาไม่นานครับในการปรับตัวแล้วเขาก็กลายเป็นหัวใจสำคัญของทีมที่ขาดไม่ได้แล้วมีแววสูงที่เงินจำนวนนี้เป็นจะเป็นเงินจำนวนที่มันจิ๊บจอยมากสำหรับอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าเดแคลนไรซ์เองก็สามารถเล่นในทางกองกลางตัวรับคนเดียวและยืนมิดฟิลด์คู่สองคนนะครับก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ใจถึงมากสำหรับอาร์เซนอลแต่ ถ้าคุณคิดการใหญ่ใจคุณต้องนิ่งแบบนี้แหละครับ อันดับที่สี่ครับผมขอเลือกโดมินิกโซโบสไลครับ สโบสไลครับย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับจากเอเบลลาฟซิกด้วยค่าตัวประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งนักเตะคนนี้นะครับ เรียกได้ว่าอยู่ในสายตาของบรรดาทีมดังๆจากยุโรปหลายทีมมากเป็นเพชรเม็ดงามของวงการลูกหนังฮังการีในปัจจุบันวันนี้เขาคือกัปตันทีมนะครับพอ ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลครับโอ้โหนี่เก่งมากนะฮะเพราะว่าใช้เวลาปรับตัวไม่นานจริงๆนะครับแล้วก็สามารถทำให้ทีมแดนกลางเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็โซโบสไลเองก็พลังงานล้นเหลือนะครับวิ่งพล่านไปทั่วสนามเป็นนักเตะที่คล้ายๆกับสตีเฟนเจอราร์ดนะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของสภาพจิตใจแข็งแกร่งมากนะครับโดมินิกโซโบสไลก็เป็นอันดับที่สี่ของผมสำหรับสุดยอดดีล อันดับที่ห้าครับคืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะฮะกองกลางดุริกีทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ย้ายมาจากไบรตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งแน่นอนค่าตัวน้อยมากนะครับถือว่าลิเวอร์พูลได้ดีลที่ยอดเยี่ยมนะครับและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยทุกคนคงทราบในเรื่องของศักยภาพและคุณภาพอยู่แล้วว่าเขาเองเป็นกองกลางระดับ World Class เป็นกองกลางที่พิสูจน์ตัวเองมาได้พอสมควรรวมถึงไม่ต้องปรับตัวในการเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกครับเพราะว่าเล่นกับไบรตันนี่โอ้โหเนียนตาเหลือเกินพอมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลก็เนียนกริบนะฮะเล่นในทุกตำแหน่งเลยทั้งหมายเลขหกหมายเลขแปดและขึ้นไปถึงหมายเลขสิบก็ได้นะครับดังนั้นด้วยเงินจำนวนนี้มันคือสุดยอดดีลของผมในลำดับที่ห้าครับ อันดับที่หกครับอิลคายกุนโดกัน ที่ได้ไปร่วมทีมบาร์เซโลนาในแบบฟรีๆนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่แฟนเรือใบสีฟ้าค่อนข้างเสียดายนะครับเพราะว่าโอ้โหนี่คือกองกลางระดับคุณภาพคับแน่นนะฮะแต่การที่ต้องปล่อยไปแบบฟรีๆไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆนะครับแต่พอไปอยู่กับบาร์เซโลนานะครับก็แน่นอนครับบาร์ซ่าได้ตัวดีมากเขาไม่ต้องมาพิสูจน์อะไรอีกแล้วนะครับถือว่าเป็นกองกลางที่จะขับเคลื่อน แดนกลางของคุณเนี่ยไปข้างหน้าอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็จะได้ในเรื่องของการแอสซิสต์ประตูความเข้าใจเกมแล้วทำให้ทีมแดนกลางมัน flow มากกว่าติดขัดนะครับ นั่นคืออันดับที่หกของผมอันดับที่เจ็ดครับคือมาเตโอโควาซิชนะครับกองกลางโครแอตคนนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะไปอยู่ในมือของเป๊ป กัวร์ดิโอลาตอนแรกเนี่ยตอนที่เขาอยู่กับเชลซีผมก็มองว่าอยู่กับเชลซีถ้าต้องย้ายจริงๆน่าจะอยู่ทีมอื่นนอกลีกไปเลยอะไรแบบนี้ครับแต่กลายเป็นว่าพอย้ายจากเชลซีมาอยู่กับแมนซิตี้เปรียบเสมือนการยื่นหอกให้ศัตรูแล้วซิตี้ได้ในราคาที่ไม่แพงเลยสำหรับตัวตายตัวแทนของอิลคายกุนโดกันสามสิบล้านปอนด์เท่านั้นแล้วระดับโควาซิชเนี่ยเป็นบอลที่ฉลาดมากเป็นบอลที่ใช้สมอง คุณมาอยู่ในมือของเป๊ปเนี่ยโอ้โหบอกเลยยิ่งเก่งขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วมันทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกลายเป็นทีมที่ มีความสมดุลมีความ balance จากการเล่นร่วมกันระหว่างโรดรีโควาซิชรวมไปถึงเควินเดบรอยถ้าฟิตกลับมาได้ บอกเลยว่านี่คือสุดยอดดีของผมครับในลำดับที่ เจ็ด ลำดับที่ แปด ครับผมขอเลือก ทียานี่ไรเดอร์สครับมิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่ของเอซีมิลานที่เพิ่งย้ายมาจากอักเซลอัสมา ในลีกดัชค่าตัวเพียง สิบเก้า ล้านยูโรทำไมผมถึงเลือกทียานี่ไรเดอร์สครับในฐานะที่เป็นแฟนเอซีมิลานผมมองว่านี่คือการได้ตัวของดีราคาถูกครับทียานี่ไรเดอร์สครับมาแบบไม่ต้องกดดันแต่สิ่งที่เขานำเสนอให้กับทางปีศาจแดงนั้นคือในเรื่องของคุณภาพล้วนๆครับเขาสามารถยกระดับการเล่นในแดนกลางได้เป็นอย่างดีครับเขาทำให้เกมแดนกลางของเอซีมิลานมีประสิทธิภาพมากขึ้นจริงๆนะครับแล้วมีพลังสูงมากครับในการที่จะขับเคลื่อนแดนกลางทั้งเกมรับทั้งเกมรุกนะครับทีนี่ไรเดอร์สก็ถือว่าเป็น พลังดวงใหม่ของเอซีมิลานครับจับตา พ่อหนุ่มคนนี้ให้ดีๆครับผมเชื่อว่าน่าจะไปได้ไกลกับเอซีมิลานเป็นอย่างมากฮะคนที่เก้าครับคือคริสเตียนพูลิซิชครับกัปตันอเมริกาที่เอซีมิลานไปกระชากตัวมาจากเชลซีเชลซีนี่ปล่อยของดีเยอะนะฮะหนึ่งในนั้นคือคริสเตียนพูลิซิช แล้วพูลิซิชก็โอ้โหเปิดตัวทันทีเปิดตัวอย่างเร้าใจมีประตูแรกในเซเรียอาเรียบร้อยเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะครับมีประตูแรกในซานซิโร่ในสัปดาห์ต่อมาคริสเตียนพูลิซิชไม่ได้ต้องการหยุดเลยครับเขายิงประตูได้เขาแอสซิสต์ได้เขาขับเคลื่อนเกมได้เขาสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยม นี่คือลำดับที่เก้าของผมที่ต้องยอมรับว่าเอซีมิลานได้ของดีมากๆนะครับอันดับที่สิบครับ ผมขอเลือกเจมส์วอร์ดพราวส์ครับกองกลางตัวเก๋าชาวอังกฤษที่ย้ายซบทางเวสต์แฮมย้ายมาจากทางเซาท์แฮมป์ตันค่าตัวแค่ สามสิบ ล้านปอนด์นี่คือหนึ่งนักเตะที่ผมมองว่า underrate ครับถูกประเมินค่าต่ำเกินไปทั้งๆที่ฝีเท้าของเขาดีนะฮะ แล้วเป็นกองกลางที่แบบโอ้โหวิ่งพล่านทั่วสนามมีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเทมีทีเด็ดในตัวเองเรื่องของลูก set piece set play การยิงฟรีคิกการเปิดลูกนิ่งต่างๆนะครับดังนั้นเวสต์แฮมได้คนที่ใช่แล้วแล้วเหมาะเจาะเหมาะสมกับสเปคการทำงานของเดวิดมอยส์เป็นอย่างมากนะครับดังนั้นโอ้โหได้มาค่าตัวแค่นี้บอกเลยว่าเวสต์แฮมนี่หวานเจี๊ยบจริงๆสิบอันดับผมเป็นคนเหล่านี้ครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่าเป็นใครบ้าง ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First ไปเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางอีกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine so you.